สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นๆค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่แหลมกกอกนะคะ วันนี้พามาดูที่ไหนเอ่ย ที่นี่ล่ะค่ะ ตรงนี้คือ สวนยางหลังสวนยางพ่อแบม ที่เห็นข้างหน้านี้ก็คือ กอไผ่ กอไผ่ในตำนานที่ทุกคนตามที่ดูข่าวนะคะ ตามที่ดูข่าวคือกอไม้ไล้นะคะกอไม้ไล้นั่นนะคะตอนนา เนี่ยนะ กอแถวนี้เลย หลังสวนยางพ่อแบม หลังสวนยางพ่อแบมตอนนี้นี่ อันนี้คือภูเหล็กไฟนะคะ อันนี้ซูมให้เห็น กอไม้ไล้นะคะกอไม้ไล้หรือว่ากอไผ่ บนขึ้นไปนั้นจะมีกอไผ่ นะคะ แถวนี้จะเป็นกอไม้ไล้ พามาดูพามาย้อนรอยนะคะ ย้อนรอยกอไผ่ในตำนาน คือกอนี้นะคะ ตามที่เป็นข่าวนี่คือกอนี้นะ เลยมาก็จะมีร่องน้ำเล็กๆ อันนี้นะคะ นี่กอไม้ไล้ บ้านเฮาฮ้องว่ากอไม้ไล้ แล้วก็วาบ หันลงมาด้านล่าง โน่นจะเป็นสวนยางพ่อแบม นี่คือ สวนมะม่วง ตอนเกิดเรื่องนี่ยังไม่มีนะคะ ต้นมะม่วงต้นอะไรต้นกล้วยนี่ยังไม่มี คือจะมองทะลุจากสวนยาง ขึ้นมา นี่ค่ะ ขึ้นมาถึงกอไผ่ ตอนนั้นตอนเกิดเรื่องก็ มันโล่งๆแบบนี้ค่ะ ยังไม่มีอะไรที่รก อาจจะมีมันแต่มันก็ประมาณสักยังไม่ถึงเขานะคะ แถวนี้ และบริเวณแถวนั้นก็รกนะ แต่เดี๋ยวนี้นี่ยางนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นของพ่อแบมแม่แบมหรือเปล่านะคะ ฝั่งนั้นน่าจะใช่เพราะว่ามีคอกวัว อันนั้นเพิ่งมาสร้างทีหลัง วันนี้นะคะ มางานแต่งมาช่วยงานแต่งทั้งวันเลย ไม่ได้ทำคลิปนะคะ เหลียวมองขึ้นมาเห็นด้านนี้ก็เลยขึ้นมาทำคลิปสักหน่อย พามาเบิ่งก่อไผ่นะคะก่อไม้ไล้นั่นแหละค่ะนั่นแหละก่อนั่นละ พามาดู แต่เดี๋ยวนี้นี่ตรงนี้จะเป็นสวนมะม่วงนะคะสวนมะม่วงนี่คือของน้องสาวแม่แบม นี่ค่ะ เป็นคุณครูนะคะคุณครูจะปลูกมะม่วง แต่ว่าตอนนั้นนี่ยังไม่มีนะคะสวนมะม่วง แถวนี้จะเป็นสวนมันสำปะหลัง แล้วก็จะโล่งๆจะไม่ได้มีต้นไม้แบบนี้นะ จะโล่งนะคะ มองทะลุไปถึง โน่นเลยถึงบ้านแม่แบม แต่ก็จะไกลๆนะคะ มองเห็นไกลๆเลยจากตรงนี้ไปด้านโน้นนะคะ เลยจากตรงนี้ไปด้านโน้น ที่เห็นหลังคานั้นก็คือใกล้ๆกับ บ้านแม่ชมพู่นะคะ แต่ว่าตอนนั้นเขายังไม่ได้มาปลูก บ้านนี่คือเพิ่งมาปลูกตอนหลังเกิดเรื่อง เลยบ้านไปประมาณสัก ไม่ถึง100 เมตรหรอก ประมาณ50 เมตรก็ถึงบ้านแม่ชมพู่ก็ไม่ได้ไกลนะคะ เลยบ้านที่เห็นเนี่ยค่ะ นี่บ้านนี้คือมาปลูกทีหลังนะคะหลังจากเกิดเรื่อง ห่างจากตัวบ้านไปประมาณ ไม่ถึง100 เมตร ไม่ถึง100 เมตรนะคะก็ถึงบ้านแม่ชมพู่ เนี่ยค่ะก็ ฝั่งนี้จะเป็นบ้านแม่ชมพู่นะคะ แล้วก็มา เนี่ยค่ะ ก็เดินลัดถ้าเดินลัดเลาะมา จากโน่นมาถึงเนี่ยก็เป็นสวนยางแม่แบม อันนี้คือสวนยางแม่แบมนะคะวันนี้เป็นงานมีงานแต่งงานของลูกชายแม่แบม แต่ว่าทางแบบนี้นี่ตอนนั้นจะยังไม่มีนะคะ ตอนเกิดเรื่องยังไม่มีต้นมะม่วงต้นอะไรนี่ก็ยังไม่ได้ปลูกเพิ่งมาปลูก หลังจากเกิดเรื่อง โตเร็วมากนะคะมะม่วง นี่ค่ะ นะคะด้านโน้นเป็น ตัวหมู่บ้านนะคะเป็นบ้านแม่ชมพู่บ้านน้าต่าย ก็ห่างจากบ้านหลังนี้ไปไม่ไกลเท่าไหร่ ก็เนี่ยตรงนี้ก็เป็นสวนยางแม่แบมก็คิดดูนะคะว่ามันไกลไหมไม่ไกลนะคะไม่ไกล คือเราหาหมดนะคะบริเวณนี้ตั้งแต่เกิดเรื่องเราเรียงหน้ากระดานมาจากโน่นเลยจากบ้านแม่ชมพู่แบบเรียงหน้ากระดานมาเลยนะ จะเป็นป่าจะเป็นอะไรเราหาละเอียดมากนะคะวันที่11เรียงหน้ากระดานมาจนถึง ตัวห้วยบุ่งนะคะ เนี่ยค่ะภูเหล็กไฟอยู่ด้านนี้ เรียงหน้ากระดานขึ้นไปนู่นนะคะถึงตีนเขาเลยนะหาอย่างละเอียด ตอนนั้นจะไม่ได้มีต้นมะม่วงแบบนี้นะจะเป็นสวนมัน ลักษณะป่าก็คล้ายๆเดี๋ยวนี้ละค่ะ หญ้าเพกเริ่มเกิดแบบนั้นแหละ วันนี้พามาย้อนรอย กอไผ่ในตำนานคือกอนั้นนะคะ กอที่แม่แหลมซูมให้เห็นตั้งแต่ครั้งแรกๆต้นคลิป มาช่วยงานแต่งค่ะก็เลยขึ้นมาทำคลิป เดี๋ยวจะลงไปละ ตรงนี้จะเป็น ที่ของแม่แบมนะคะอันนี้คือสวนยางแม่แบม นะคะด้านโน้นจะเป็นบ้านของ บ้านแม่ชมพู่อะค่ะ เนี่ยเดี๋ยวจะซูมให้เห็น ไม่ได้ไกลกันเนี่ยค่ะหลังคาสีฟ้าๆนี่แหละบ้านเขา ใกล้ๆกันเองนะคะ แล้วเราหาละเอียดนะคะตั้งแต่วันนั้นแถบนี้นี่คือเราหาละเอียด วันนี้ไม่มีคลิปลง ก็เลยพามาย้อนรอยตำนาน เดี๋ยวลงไป มาช่วยงานช่วยงาน นี่ค่ะหมู่บ้าน ค่ำแล้วค่ำแล้ว ที่ตรงนี้เป็นที่ของแม่แบมนะคะ โน่นคือตัวบ้าน จะไม่มีอะไรเลยนะคะ ตอนนั้นจะโล่งๆ คือสามารถมองเห็นไกลๆ มองทะลุสวนยางมานี่เห็นไหมเห็นคนเห็นนะคะ เห็น มันโล่ง มันไม่ได้มีต้นไม้เยอะเหมือนตอนนี้ ต้นกล้วยต้นอะไรก็ไม่มีนะคะ ตอนนั้น คือไม่มีอะไรเลย มีแต่ต้นโน่นนะคะ ต้นไม้ใหญ่ๆอยู่โน่น แต่ถ้าบริเวณตรงหน้านี่คือไม่มีอะไรเลย มีแต่กอไม้ไล้กับกอไผ่นั่นนะคะ นี่คือภูเหล็กไฟนะคะ ภูเหล็กไฟมุมนี้ ตรงกับบ้านแม่แบม นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ตอนค่ำๆเย็นๆเดี๋ยวกลับไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวเย็นนี้มาช่วยงานต่อถึงพรุ่งนี้เช้า ไปละค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ วันนี้ไม่ได้ ทำคลิปทำอะไรเลย เดี๋ยวเย็นนี้ อาบน้ำแล้วจะไลฟ์ เนี่ยค่ะ ภูเหล็กไฟตอนเย็นๆ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ